เลิกกันแล้วปิดตำนานคู่รักร่วมช่อง พระเอกมาดเข้ม เปิดใจจบรักหวาน 6 ปี ชีวิตหลังโสดดีขึ้นหรือยัง ก่อนหน้านี้เป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกแฟนคลับ เมื่อพระเอกหนุ่มโหนธนากรได้ปิดฉากรัก 6 ปีกับเจด้า ศรัณญา นางเอกร่วมช่องจากแฟนเหลือเพียงแค่เพื่อนเท่านั้น ล่าสุดโหนได้ออกมาเปิดใจว่า ตอนนี้ชีวิตแฮปปี้ดี ชีวิตหลังโสดรักตัวเองมากขึ้น วันหนึ่งถ้ามีเข้ามาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร และดูให้ดี เชื่อว่าเลือกคนที่เหมาะสมกับเรา และคนนั้นก็คงเลือกคนที่เหมาะสมกับเขา หลังโสดไม่เหงา แต่ก็คุยได้หมด เป็นเพื่อนกันได้ ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องหาใครสักคน อยู่แบบนี้มีความสุข เรียกได้ว่าโสดหล่อแถมเนื้อหอมสุดๆ เพราะละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวกำลังปังเลยค่ะ